วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ดร.ปิ่นสักก์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง อทช เชิญผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการถ้วนไตรมาส ณ วัดบางพระวรวิหาร ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีพระธรรมวชิรังลังการ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสาม เจ้าอาวาสวัดบางพระวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โอกาสการนี้ นายอุกฤษ สตะภูมินทร์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายเผด็จ ลายทอง รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายสมเจตน์ เกตวัฒถา อดีตนายกเทศมนตรีตำบลบางพระ นายธราทิพย์ เกียรติวุฒิไกร ปลัดอำเภอศรีราชา นายละอองพยนต์ นายกเทศมนตรีตำบลบางพระ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูง ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมทช ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีดังกล่าว ในโอกาสนี้ อธิบดีทช ได้ถวายความเคารพ และถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก่อนรับผ้าพระกฐินพระราชทานจากพาน เดินเข้าสู่พระอุโบสถ พร้อมวางผ้าพระกฐินบนพานแว่นฟ้า พระสงฆ์กระทำพิธีอัปโลกนกรรม และพระสงฆ์รูปที่ได้รับฉันทานุมัติให้เป็นผู้ครองผ้าพระกฐินพระราชทานลงไปครองผ้า จากนั้นผู้บริหารร่วมถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ และหลังจากเสร็จสิ้นพิธีได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในพื้นที่ ทั้งนี้ยอดเงินที่ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจำนวนเงินรวม หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่จุดหกสี่ บาท